สวัสดีครับ พบกับรายการร้อยใจไทย รายการที่จะร้อยดวงใจให้คนไทยรักกันครับ ในปัจจุบันได้มีโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ มากมาย ที่จะให้ผู้มีจิตอาสาที่มีความตั้งใจ แบ่งปันเวลาให้กับสังคมครับ เวลาเหล่านั้นก็ยังสร้างประโยชน์ให้กับตนเอง และคนในสังคมได้อีกด้วย อย่างโครงการ Big Cleaning Day บ้านพักพิง ที่จะพาไปชมในวันนี้ครับ
ปัจจุบันปัญหาของสถานพักพิงต่างๆ มีค่อนข้างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุนทรัพย์ เรื่องของแรงกาย ทำให้ทางตัวแทนผู้ใหญ่ใจดี ได้จัดโครงการ Big Cleaning Day บ้านพักพิง ซึ่งในครั้งนี้ได้ทำการจัดขึ้นที่บ้านพักพิงโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีค่ะ
คือโครงการบ้านพักพิงเนี่ยนะครับเรามีไว้สำหรับ คนไข้ที่บ้านอยู่ไกล เพื่อที่จะให้ญาติคนไข้เนี่ยได้มาพักเพื่อที่จะได้มีเวลาอยู่ดูแลคนไข้นะฮะใกล้ชิดไม่ต้องเดินทางไปกลับซึ่งไม่สะดวกนะครับ เพราะฉะนั้นการที่โครงการนี้จะ ดำเนินต่อไปได้ระยะยาวเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะมีส่วนร่วมจากหลาย ๆ ฝ่าย ซึ่งโครงการจิตอาสานี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่ง ทำให้ผู้ที่มีจิตอาสาเนี่ยเข้ามาร่วมใน โครงการนี้ ซึ่งทำให้โครงการนี้สามารถอยู่ได้ยั่งยืนต่อเนื่องกันไปครับ
แต่ภารกิจในครั้งนี้จะสำเร็จไปไม่ได้นะคะ ถ้าขาดจิตอาสาเหล่านี้มาร่วมกันช่วยปัดกวาดเช็ดถู รวมถึงการล้างทำความสะอาดพัดลมและเครื่องปรับอากาศ สังเกตได้เลยค่ะ ว่าจิตอาสาเหล่านี้มาทำโดยไม่มีการบ่น ทุกคนมาด้วยความเต็มใจ
บ้านพักพิงเนี่ยที่มีให้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ลูกอยู่ต่างจังหวัดต้องเข้ามารักษาตัวเรื่องของการเจ็บป่วย แล้วไม่มีที่พักพิงหรือไม่มีที่อยู่เนี่ยเออมันเป็นปัญหาสำคัญที่จริงๆแล้วเกิดมาตุ๊กก็ไม่เคยคิดเลยนะว่าเขาทำกันยังไงเขาอยู่ที่ไหนกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยโครงการนี้คิดได้ยังไงอะไรเงี้ยแบบเออดีจังเลยสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะก็เป็น Big Cleaning Day วันนี้ก็คือเป็นวันทำความสะอาด เคยได้ยินมาเสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวบุคคล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิสัย ความสะอาดเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดของการใช้ชีวิตอะค่ะเพราะฉะนั้นที่อยู่เนี่ยจะอยู่ได้ก็ต้องสะอาดเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำความสะอาดครั้งใหญ่กันค่ะ
เนื่องจากว่ามีเวลาว่างอะค่ะก็เลยเข้ามาร่วมกิจกรรมเพื่อที่จะช่วยทำความสะอาดในบ้านพักพิงหลังนี้ เพื่อให้ผู้ที่ได้เข้ามาพักพิงได้อยู่อย่างมีความสุขค่ะ
กิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากขาดทุนทรัพย์จากน้ำใจของทุกคนในสังคม รวมถึงทุนที่ได้จากการเปิดท้ายขายของของเหล่าจิตอาสาทุกคนค่ะ
ผมเชื่อนะครับว่าสังคมไทยจะเป็นสังคมที่อุดมไปด้วยความรักความสุขความมั่นคงและเกิดการพัฒนาก้าวหน้าต่อไปได้ถ้าทุกคนร่วมกันสร้างสังคมไทยให้น่าอยู่โดยไม่นิ่งเฉยดูดายแต่กลับลุกขึ้นยื่นมือช่วยเหลือกันและกันครับ พบกับรายการร้อยใจไทยและกิจกรรมที่จะร่วมร้อยดวงใจคนไทยรักกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ